รายการเกษตรไกด์ ปาล์มน้ำมัน ตอน ธาตุอาหารสำคัญที่ปาล์มน้ำมันต้องการ ปาล์มน้ำมันเป็นพืชที่ต้องการธาตุอาหารในปริมาณมาก และมักพบปาล์มน้ำมันแสดงอาการขาดธาตุอาหาร คือ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แมกนีเซียม และโบรอน ไนโตรเจน หรือ เอ็น ช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของพืช ถ้าขาดจะมีลักษณะใบสีเหลืองซีด ต่อไปจะเหลืองทั้งต้น ทางใบสั้น ต้นโตช้า ทลายเล็กลง ปริมาณน้ำมันน้อย แนวทางแก้ไข ใส่ปุ๋ย สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ อัตรา สองถึงสาม กิโลกรัม ต่อต้นต่อปี ฟอสฟอรัส หรือ พี กระตุ้นการแตกรากฝอย ทำให้ปาล์มสามารถดูดปุ๋ยได้ดีขึ้น มีส่วนทำให้ออกดอกได้ดีขึ้น ถ้าขาดจะชะงักการเจริญเติบโต ใบสีเขียวด้าน เหลือบม่วง ขอบใบม่วง ออกดอกน้อย ยอดสั้นลง แนวทางแก้ไข ใส่ปุ๋ย สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์ อัตรา หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า กิโลกรัม ต่อต้นต่อปี โพแทสเซียม หรือ เค เป็นธาตุอาหารที่ต้องการมากที่สุด ทำให้ปาล์มสะสมแป้งและเปลี่ยนเป็นน้ำมันได้มาก ถ้าขาด ใบจะมีจุดสีเหลืองส้ม เมื่อเป็นมากๆ เนื้อใบส่วนที่มีสีเหลืองจะแห้ง ทางใบหดสั้น ทลายเล็ก เปอร์เซ็นต์น้ำมันลดลงไม่ทนแล้ง แนวทางแก้ไข ใส่ปุ๋ย ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ อัตรา สามถึงสี่ กิโลกรัม ต่อต้นต่อปี แมกนีเซียม หรือ เอ็ม จี ช่วยในการสังเคราะห์แสง หากขาดจะทำให้ดูดซึมอาหารน้อยลง ทางใบล่างจะมีสีเหลืองแถบยาว แต่เส้นใบยังเป็นสีเขียว หากไม่แก้ไข ใบจะเริ่มแห้ง ไหม้ และผลผลิตลดลง แนวทางแก้ไข ใส่คีเซอไรด์อัตรา หนึ่งจุดห้า ถึง สอง กิโลกรัม ต่อต้นต่อปี โบรอน หรือ บี เป็นธาตุอาหารที่ต้องการน้อยแต่ขาดไม่ได้ ช่วยกระตุ้นให้เกิดตาดอกและตายอด เมื่อขาด ปลายใบย่อยหักงอ เป็นรูปตะขอ ใบหยิกเป็นคลื่น ยอดหักทาง และใบย่อยเรียวแหลมสั้นผิดปกติ ดอกตัวเมียน้อย การผสมเกสรไม่สมบูรณ์ ผลผลิตลดลง แนวทางแก้ไข ใส่บอแรก อัตรา หนึ่งร้อยถึงสองร้อย กรัม ต่อต้นต่อปี ทั้งนี้เกษตรกรผู้ปลูกควรนำตัวอย่างดินส่งวิเคราะห์เพื่อให้มีการจัดการธาตุอาหารถูกต้องและเหมาะสมกับในแต่ละพื้นที่